เบอร์รหัสของ150ก็จะเป็น CR 2032นะครับ แล้วเราลองมาดูเจ้าตัว PCX 160 ดูนะครับว่า จะเป็นเบอร์เดียวกันไหม ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ วันนี้ มีคอมเมนต์ เข้ามาถามนะครับ เกี่ยวกับ รหัสถ่านหรือเบอร์ถ่านของ Honda PCX 160 นะครับ ว่าจะเป็นเบอร์เดียวกันกับ 150ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแกะยังไงแล้วก็ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ คือมี น้องผู้หญิงนะครับเข้ามาถามนะครับ มาสอบถามว่า ใช้รหัสเบอร์เดียวกันไหมนะครับ ก็เบอร์รหัสของ150ก็จะเป็น CR 2032 นะครับ แล้วเราลองมาดูเจ้าตัว PCX 160 ดูนะครับว่า จะเป็นเบอร์เดียวกันไหมนะครับ ก็ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเตรียมรีโมทนะครับ เตรียมรีโมทเลยนะครับ แล้วก็ เหรียญ จะเอาเหรียญบาทเหรียญ5ก็ได้นะครับ แต่ว่าเหรียญ10น่าจะใหญ่ไปนะครับ แล้วก็หาไขควงแบนอย่างเงี้ยเอาไว้แงะถ่านขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเอาเหรียญบาทอย่างเงี้ยขึ้นมันไม่ค่อยจะได้นะไม่ค่อยจะสะดวก หรือใครทำได้ก็ลองทำดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาถอดให้ดูนะครับ ก็เอาเหรียญบาทอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไป อย่างนี้เลย แล้วก็บิด เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เนี่ยผมลองเมื่อกี้ผมลองเอา เหรียญบาทอะ งัดออกแล้ว มันจะยากหน่อยนึงนะครับ ก็ลองเอาไขควงแบน เรามาดูนะครับว่าจะเป็นเบอร์เดียวกันไหมนะครับ ก็เบอร์เดียวกันนะครับ CR 2032 เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า <laughs> ถ่านรีโมทใครหมดนะครับ ก็สามารถแกะแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าถ่านรีโมทมันหมดนะครับ ไฟตรงหน้าจอตัวเนี้ยมันจะเป็นรูปกุญแจเนี่ย มันจะกระพริบ5 ครั้ง ก็คืออันนี้คือเตือนว่าถ่านรีโมทใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็เปลี่ยนง่าย ๆนะครับ ก็ เอาใส่เข้าไป มันจะมีตะตุ่มอย่างเงี้ย อย่าใส่แบบนี้นะถ้าใส่แบบนี้ถ้าเอาตัวเบอร์ ใส่ขึ้นมาเนี่ยผิดนะครับให้ใส่อย่างนี้ แล้วก็ดัน เข้าไปอย่างนี้เดี๋ยวดันเอางี้ดีกว่าเนาะ ดันเข้ามาข้างหน้า ถ้าอย่างนี้ก็ดันเข้า กด เวลาประกอบนะครับ ก็ประกอบมันจะมีเดือยอยู่ข้างหลัง ระวังหักนะครับ อันนี้คือผมเอารถใหม่มาทำให้ดูนะครับ ก็พยายามทำอยู่ตอนแรกจะให้ช่างพลบางวันทำให้ช่างพลกลัวทำเสียนะครับ <laughs> ก็ ใส่เข้าข้างหลังก่อน ใส่ข้างหลังอย่างนี้ แล้วก็กด ยากกันหน่อยเนาะ กดเข้าไปเลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นใช้เบอร์เดียวกันนะครับ ก็เบอร์ CR 2032นะครับก็ตัว PCX 150 และก็160นะครับก็ใช้ตัวเดียวกันเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ก็ ทำไว้ให้น้องเขาแล้วนะครับก็สามารถทำเองได้เปลี่ยน เองได้นะครับก็ ไม่ต้องจำเป็นรบกวนช่างก็ได้นะครับสามารถทำเองได้นะครับเรื่องง่ายๆทำเองได้บาย ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับหรือใครอยาก สอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับหรือถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์มานะครับผมก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ช่างพลบางวันนะครับที่มาทำการถ่ายให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ